สวัสดีครับ มื้อนี้เด้อครับเฮาสิมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวหม้องใหม่ ในช่วงเดือนมีนาเมษานี่ละของอุบลเฮา แล้วก็สถานที่หม้องนี้ ก็คือทุ่งทานตะวัน อยู่บ้านก่อ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีเด้อครับ อันหม้องนี้ก็สิเป็นหม้องเช็คอินในช่วงนี้เนาะครับเนาะหม้องใหม่ของอุบลเฮาโอ้จะแม่นเพิ่นรู้จักเฮ็ด งามหลายครับ มาเด้อพากันมาเด้อ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับรายการน้ำหวานเดือวันนี้น้ำหวาน มาที่ สวนดอกทานตะวันนะคะคุณผู้ชม
จุดที่เรามายืนอยู่ตรงนี้นะคะก็คือไร่รุ่งตะวันนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่คนนิยมแวะมาถ่ายภาพนะคะ ก่อนที่จะไปดูไร่อื่นๆ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะไปชมอากาศกันนะคะ ตอนนี้ร้อนมากเลยค่ะ ร้อนมาก
Sorry ass D J.
เลยส่วนทางต่อทานตะวันมันจะเดินไปถึงนี้คือ อันนี้เป็นต้นจำเป็นของเรานะคะ เป็นต้นสูงมากเลยค่ะ มันเตี้ยเลย
ไหนดูสิ
เป็นคนเตี้ยไปเลยดูดิ มันต้นเตี้ย
เราต้องหาเก้าอี้เสริมใช่ไหมคะ สูงมากไหมน้ำหวานลองไปยืนดูสิ
มากอะมากมากอะ
แต่สวยมากไหมคะ
สวยมากขนาดต้นยังสูง ยัง สูงกว่าหวานอีก
ถ้าเราร้อนเราก็หลบอยู่ป่าทุ่งทานตะวันได้นะ
ชาไห่เนี่ย ได้ไหม
ไหนลองหลบดูสิ
เละตุ้มเป๊ะ ค่ะเราต้องมีตัวช่วยเนี่ยค่ะค่ะ เอาให้เอาเลยค่ะ ตะวันมันหายไปทางนี้หมดเลยมีแต่ดอกเดียวคือหันมาทางนี้
คือถ้าเราเดินย้อนมาแล้วเดินกลับไปสังเกตว่าเราทานตะวันหันหน้าไปทางนี้หมดเลย
ได้เหลือแต่หันหน้าตรงนี้
เออ นี่ดูสิ อันนี้ก็หันหน้าทางนี้หมดเลย แต่ถ้าเราหันกลับไปทางนี้
ชมคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศกันนะคะ พี่กัน คุณผู้ชมค่ะตอนนี้เราจะเข้าไปในป่า ป่าทานตะวันนะคะ มันมีรูทางเข้าอยู่กัน นะคะ
ร้อน ไหนไหนแล้ว
No.
ทำไมไม่ไปทางที่เขาไปกันคะลูก อันนี้เขาเรียกว่าบุกป่าทางตะวัน พอละมั้ง ไปเราไปทางทาง ที่มีมีสะพานดีกว่า เดี๋ยวแม่ขอชื่นชมนิดนึง
มา สองทางแล้วตอนนี้
ไปตรงทางที่เขาเป็นสิลูก โอ้โหระวังคันนะ ระวังคันนะ เอาไปทางนี้ลูก
ทางให้เราลงไปอีกเยี่ยมยอดเดี๋ยวเราเก็บภาพสวยๆกันนะคะ ตอนนี้ร้อนมากเลยค่ะ
มาปานกับป้า
นะทุกผู้ชมคะเราแนะนำให้ไปตอนเช้ากับตอนเย็นนะ คุณผู้ชม ร้อนมาก ว้า
อุ้ย ไม่กลัวไม่กลัว เออเดี๋ยวละดีละเอา ตายแล้วลูกกู
อ่ะแม่แกว่งแล้ว
เอาไปเคย
อ่ะนอนลงนอนลง
ได้อยู่ ไม่ล้มไม่มีล้มนอนเปไม่มีล้มเชื่อป้านี่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้นเข่าที่หลังเฮ้ยขารองเท้ามองงาม
โอ้ยโอ้ย
อ่ะทำท่านอน
อะไร
มันไม่เคยนอนมันไม่เคยนอน
อ๋อ
อ่ะโอ้ยล้มล้มโอ้ยล้มล้ม
เอาตรงนี้ก็ได้
เออนอนเลยก็ได้เออเห็นหมดละชินละเห็นไหม ไปเป
นั่ง เด็กเหมือนเด็กไม่ดีอ่ะ
โอ้ยไงน้ำนู่นนู่นนู่นที่บ้านนี่ เป็นยังไง
ใครชอบคลิปนี้ พี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าใหม่นะคะ